กฎหมาย AI ของ EU ที่ว่ากันว่าเป็นหมุดหมายสำคัญ ตอนนี้กำลังจะถูกยกเครื่องใหม่ครับ
แล้วนี่คือการล้างไพ่ใหม่หมดเลยหรือเปล่า หรือแค่ปรับแก้ครั้งสำคัญ เรามาดูกันครับ
เดิมทีกฎหมายนี้ตั้งใจให้เป็นมาตรฐานโลกเลยนะครับสำหรับ AI ที่ปลอดภัยและมีจริยธรรม
แต่ปัญหาก็คือ หลายฝ่ายมองว่ากฎมันซับซ้อนแล้วก็เข้มงวดเกินไปหน่อย เสียงเรียกร้องดังขึ้นเรื่อยๆว่า ต้องยืดหยุ่นกว่านี้ ไม่งั้นนวัตกรรมอาจจะสะดุดได้
และความท้าทายนี้ก็ตกหนักเลยครับ โดยเฉพาะกับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง
พอเจอแรงกดดันแบบนี้ คณะกรรมาธิการยุโรปเลยต้องหาทางออกใหม่ครับ
ทางออกที่ว่านี้ก็คือข้อเสนอที่ชื่อว่า Digital Omnibus on AI นั่นเอง เป้าหมายหลักๆ เลยนะ คือทำให้กฎง่ายขึ้น ลดภาระ และเพิ่มความยืดหยุ่นให้ธุรกิจครับ ต้องย้ำเลยนะครับว่า นี่คือการปรับ ไม่ใช่ยกเลิกกฎหมาย AI ทั้งฉบับ
แล้วอะไรล่ะ ที่มันไม่เปลี่ยน อันนี้สำคัญมากเลย เพราะแกนหลักของกฎหมายเดิมยังอยู่นะครับ อย่างเรื่องการแบ่งประเภท AI ตามความเสี่ยง หรือข้อบังคับสำหรับ AI ความเสี่ยงสูง ยังอยู่ครบ
การติดตาม AI หลังออกสู่ตลาดก็ยังจำเป็นเหมือนเดิม แค่อาจจะยืดหยุ่นเรื่องการวางแผนมากขึ้น ถึงจะมีขยายเวลาให้ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะ ระบบที่ภาครัฐใช้ต้องพร้อมภายในปี 2030
ทีนี้อนาคตของธุรกิจต่างๆ ก็เลยแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลยครับว่า ข้อเสนอนี้จะผ่านหรือไม่ผ่าน
ซึ่งมันก็เหมือนมีอนาคต 2 แบบที่ต่างกันสุดขั้วรออยู่ข้างหน้าเลย ถ้าข้อเสนอไม่ผ่านนะ ธุรกิจจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่า compliance cliff คือเส้นตายโหดๆ ในปี 2026
โดยเฉพาะธุรกิจเล็กๆ ครับ การตัดสินใจครั้งนี้อาจชี้ชะตาเลยว่าจะได้ไปต่อหรือต้องหยุดแค่นี้
โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว เรามาสรุปประเด็นสำคัญกันดีกว่าครับว่าต้องจับตาดูอะไรบ้าง
สรุปก็คือนี่เป็นการปรับกฎให้ใช้ได้จริง แต่ความปลอดภัยและสิทธิขั้นพื้นฐานยังต้องมาก่อน
แต่เรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ ตอนนี้ข้อเสนอยังอยู่ระหว่างการถกเถียงกันอยู่เลย ดังนั้นช่วงนี้ธุรกิจต่างๆ ต้องเกาะติดสถานการณ์ แล้วก็เตรียมแผนรับมือไว้ทั้งสองทางเลย ท้ายที่สุดแล้ว ยุโรปจะสร้างสมดุลระหว่างนวัตกรรมและกฎระเบียบได้สำเร็จหรือไม่ เป็นคำถามที่น่าคิดครับ